สวัสดีค่ะ อยู่ช่อง Mommykook นะคะ วันนี้กุ๊กจะมาแนะนำท่ายืดนิ้วนะคะสำหรับคนที่เป็นนิ้วล็อก นิ้วล็อกเกิดจากอะไร เกิดจากเอ็นแล้วก็กล้ามเนื้อค่ะที่มันอักเสบทำให้ตัวเอ็นกับกล้ามเนื้อเนี่ยเขาเรียกว่ายืดหรือหดตัวได้ไม่เต็มที่ สาเหตุจากการที่เป็นนิ้วล็อกนะคะ ก็อาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยไม่ได้ยืดกล้ามเนื้อนะคะ การใช้งานหนักๆ การทำคอมพิวเตอร์เขียนหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ใช้เกี่ยวกับข้อมือหรือนิ้วมือตลอดเวลานะคะ การถืออะไรค้างไว้นานๆอะไรเงี้ยแล้วไม่มีการยืดค่ะ ใครที่กำลังเป็นนิ้วล็อกอยู่ตอนนี้แล้วก็รักษาหมออยู่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถเอาโยคะเอาการยืดไปใช้ร่วมกับการรักษาทางการแพทย์ได้เนี่ยกูคิดว่านิ้วล็อกเนี่ยต้องหายแน่นอนนะคะ เพราะว่าโยคะเนี่ยช่วยยืดกล้ามเนื้อที่มันตึงนะคะ นิ้วล็อกก็เกิดจากกล้ามเนื้อที่เอ็นที่มันตึงนะคะ หรือมันหดตัว ถ้าเราได้ยืดมานะคะทำบ่อยๆทำทุกวันเนี่ยกูคิดว่าหายแน่นอน หรือใครที่ยังไม่เป็นนิ้วล็อกนะคะ แล้วกลัวจะเป็นเนาะให้เรายืดไว้ก่อนได้เลย สามารถทำได้ทุกๆวันนะคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูท่ากันเลยนะคะสำหรับคนใหม่นะคะ หรือคนที่ยังไม่เคยยืดกุ๊กแนะนำว่าให้มีหมอนมาหนึ่งใบก่อนนะคะ เป็น option ค่ะ เราไปดูท่ากันเลย ค่ะ ให้เรานั่งบนหมอนนะแบบนี้มันจะง่ายขึ้น แล้วก็นั่งท่าไขว้ สุขาอาสนะได้เลยค่ะ ให้ตัวเราเอนไปข้างหน้านิดนึงแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นให้แบมือข้างขวา แล้วก็ หันปลายนิ้วอะค่ะ เข้าหาตัวเรา จากนั้นกดฝ่ามือลงไปที่พื้น ค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะ เอาฝ่ามือวางให้เต็มฝ่ามือนะ เอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราจะเริ่มดึงนิ้วก้อยขึ้นมาก่อน นิ้วนี้นะ แล้วก็ยกขึ้นมานะคะ จนกว่ากล้ามเนื้อค่ะจะตึง แล้วเราก็ค้างไว้ประมาณสิบวิ ค่ะ แล้วก็คลายค่ะ เป็นนิ้วนาง เวลายกอย่าให้งอแบบนี้นะคะ พยายามให้ตรง แล้วก็ถ้าไหวเนี่ยลองให้เชิดส่วนปลายเนี่ยขึ้นให้มันโค้งเหมือนตัวยูอะค่ะ ค่ะ คลาย นิ้วนะ นิ้วกลางค่ะ ยกขึ้น ค่ะ ลดลง และก็นิ้วชี้ ค่ะ ลดลง แล้วก็นิ้วโป้งนะคะ นิ้วโป้ง นิ้วโป้งน่าจะตึงสุดเนาะ ค้างไว้นะคะ ค่ะลดลงนะคะแล้วก็ขยับกลับมาแล้วก็หมุนบริเวณช่วงข้อมือของเราคลายนิดนึง ค่ะเปลี่ยนข้างสลับนะคะแขนซ้ายนะเอาปลายนิ้วเข้าหาตัวเรากดฝ่ามือลงไปจากนั้นเริ่มที่นิ้วก้อยก่อนยกนิ้วก้อยขึ้นมาแล้วค้างไว้สิบวิ ค่ะคลายนิ้วนางค่ะยกขึ้น ค่ะคลายแล้วก็นิ้วกลาง ค่ะคลายแล้วก็นิ้วชี้ ค่ะคลายสุดท้ายนะคะนิ้วโป้ง ค่ะและก็คลายให้หมุนข้อมือไปมา ค่ะและนี่ก็เป็นท่ายืดแก้นิ้วล็อกนะคะค่ะถ้าใครมีเวลานะคะก็อยากให้ช่วงเช้าๆอะค่ะเอามือของเราเนี่ยแช่ในน้ำอุ่นค่ะเพื่อคลายกล้ามเนื้อนะคะบรรเทาอาการตึงหรืออาการปวดของเราด้วยแล้วก็ พักกล้ามเนื้อด้วยนะคะพยายามอย่าใช้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นนานเกินไปค่ะค่ะการยืดกล้ามเนื้อก็จะต้องบวกกับการบริหารกล้ามเนื้อไปด้วยมีอีกหนึ่งอย่างที่กุ๊กอยากแนะนำนะคะก็คือว่าให้เราบริหารกล้ามเนื้อบริเวณนิ้วมือฝ่ามือของเราด้วยก็คือให้เราหาลูกบอลนะคะที่เป็นลักษณะนิ่มๆที่เขาใช้บริหารนะคะเอามานะคะบีบกำนะคะ อ่าแบบนี้อาจจะบีบค้างไว้ห้าวิ แล้วก็คลายนะคะแล้วก็บีบห้าวิ แล้วก็คลายอ่าทำประมาณสิบครั้ง ค่ะก็คือเราได้บริหารกล้ามเนื้อบริเวณฝ่ามือของเราด้วยให้แข็งแรงบวกกับการยืดกล้ามเนื้อไปด้วยนะคะให้กล้ามเนื้อได้คลายตัวค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กุ๊กแล้วก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ แล้วก็เป็นนิ้วกับนิ้วนางนะคะยกขึ้นมา กะกะเวลาเอานะคะประมาณสิบวิ ค่ะแล้วก็คลายเป็นนิ้วกลาง ค่ะลดลง